สวัสดีครับ พบพ่อกับคลังเกษตรฟาร์มครับวันนี้ วันนี้ก็มาเลาะตรงหน้าใส่เบ็ดนะครับ ใส่แล้วแล้วครับนี่ครับหลังสุดท้าย กำลังสียางกลับครับ น่าจะของนี่แหละครับ จากสีหมานประมาณครับเทือแรกของปีครับ เพราะว่า นี่ครับ เทือแรกของปีครับ จากสีหมานประมาณ กำลังยางเลาะกลับครับ เบ็ดสี่สิบหลังเด้อพี่น้อง ครับ เคยมายามตอนค่ำครับ เบ็ดสี่สิบหลังครับใส่ร่องเบิ้งครับ หน้าเจ้าของครับไม่ได้ไปหน้าผู้อื่น ใส่ริมคลองครับโอ้กบตัวนี้ น้อง เงินปลาเค็งกินเหรอติ จัง เบิ่งก็ได้ครับ อ๋อยังอยู่ครับ นึกว่าปลากินแล้ว ยามรอกลับครับพี่น้อง เงินยามรอกลับครับยางกลับครับสำรวจไปนั่น ครับมันกินเกาครับมันหลอนกับไส้เงี้ยครับ อันนี้คือดึงเขาปลาเขาเนาะครับเบิ้ง อ๋อปลาเข็งครับ มาแล้วครับพี่น้องมันมัน นี่ครับปลาเข็งครับปลาเข็ง อ่ะถือกล้องให้พ่อหน่อย
ไม่ปลาอะไรวะ
ถือดีๆถือดีๆ ปลาหมอ
มามาแล้ว
ก็ลองดูสิ รถปลาครับปลาเข็งครับปลาเข็ง โตกับบ่ใหญ่ปานใดครับเพราะว่าปีงอยู่ครับ
ลงไปไหมสายฝน เอาไหมลงไปไหม
โอ้มีปลาอีกก็ขับหน้าผมนี่ ใส่ไว้นี่กับของขี่กระเดียนนะครับบ่ได้เอาเนี่ยมาใส่ ตัวแรกแห่งร้านพี่น้องเอ้ยเป็นปลาเข็งครับ
อะไรคะ
อย่างเงี้ยครับให้ลงไป
ลงไปไหมลงน้ำอีกไหม
นะครับ ไปเดินไปเดินไป ลูกสาวครับ มาเบิ่งพอ
จับ
เดินไป
ไปแล้วไปแล้วนะ
หมาหน่อยกับพ่อหมาหน่อยครับพี่น้อง ทางนี้เป็นยังไงครับ เลาะข้องยันผมคืออยู่ครับ เอาอันนี้ก็ว่าเป็นได้หรอดีครับนี่ พี่หอม มาจับให้พ่อหน่อยจับกล้อง
ได้แล้ว
โอ
ปลาดุก
้ ปลาเสื่อมเอ้ยปลาขยง ปลาขยง ปลาขยงครับ
ภาษาไทยคือ
ปลาขยงใบข้าว
อย่างวะเข้าใจ
โอ้หมานหมานครับ ตัวที่สองครับยามกลับไปซื้อได้ครับดิ รอกลับไปซื้อได้ครับ ยังพ่อเอาจริงครับ
ซ้ำไง
ส่องดีๆจะใส่ดิ ใส่ดีๆ เอา ไปข้ามไปหาแม่ไปเดี๋ยวจะตก ถอดรองเท้า
เอาหนูข้ามไปยังไงสันข้าวหอม
แล้วก็เดินไปนู่นไปเดินไปนู่นกับพ่อไป
เอาหนูข้ามยังไงตอนไป
ข้ามาอย่างนี้เลย
เอาหนูก็กล้า
เดินดีๆ ระวังลื่นตกน้ำลึกเลย
เดินไปกับพ่อแต่ มดแดงไฟล่ะ
นะครับ
เอาถังนี้กลับไปให้แม่ด้วย
พ่อมีพ่อนำทางพ่อใส่อีกไหมล่ะ
ใส่
แล้วรอดูนำทาง
เอาเอาถังเอาถังมา
จักรยานใครจะเอากลับเลย
ก็เดินไปเอาไปเอารุ่นไปเอามาเอาจักรยาน
เอาทองลูกกลับก่อน
นี่บ่ครับพี่น้อง
กุญแจรถ